อา หนึ่งห้าห้า อา ครับจากแม่ระมาดเทปที่สอง สนุก เปิดเลยเปิดรอบมาเลยเปิดคันเร่งรอบไว้ ปั๊มมาปั๊มเลยปั๊มเข้ามาเลย
เรามาดูดับเบิลยู
เอาสองเทปที่สองเทปที่สอง
อาร์ขึ้นดอยครับ
คันเร่งเยอะ
นี่ take สองครับ take แรกไม่ผ่านครับ
ไปเรื่อยคันเร่งเยอะคันเร่งเยอะ
ไปไป ไป
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ไม่รอดครับไม่รอด
ชน
ไม่รอดครับ
ชนครับชน
เอาหัวเข้าไปทั้งพ้น
ไหวไหมไหวไหม
บังคับหัวครับ บังคับบังคับหน้าลง ช่วยไม่ได้อะไรสุดอยู่บังคับไม่ไม่โยกรถเลยโยกรถ
โยกเอา
โยกเอา
เอาล้อหน้าลงร่องครับน้องเอ๋
ใช้เทคนิคส่วนตัวครับ
เอาล้อหน้าลงร่องแล้วไปต่อ
อ่า ดูครับ
เออถูกต้อง
ปีศาจขาวตามมาครับ
ยกมายกมาสตาร์ทเลย
<laughs> ปีศาจขาวตามมาเลย
ต่อเลย
แค่เริ่มต้นเอง ตามมาตามมา
เปิดรอบเยอะ เปิดรอบเยอะ เปิดรอบเยอะ
มากับสายนี้ผมสบายนะ <laughs> มากับสายนี้ผมสบายหน่อยครับแต่ผมลำบากต้องช่วยพวกเขาครับ <laughs>
ไอ้นกไอ้นก
ดูครับ ดูครับ
ไอ้นก
ทางมีไม่เคยไปครับ
ทางมีไม่ไปก็ล่อมันก็มีทำไมไม่ไปละนก
วันนี้ เอฟ ซี
เราจะมาทำการรับรถนี้
ต้อมต้อมกระชายดำนะครับเอา เอฟ ซี มาบุกครับ
นะครับใจเย็นพักก่อน
เส้นเบายังไม่พามาครับ ดูครับ
มึง คันเร่งอ่ะมึงเบาไป คันเร่งตัวหนักกว่านี้ พักหายใจครับแป๊บนึง
พักหายใจครับไม่ต้องรีบผมก็จะนั่งโชว์ครับ
มาต้องรีบครับ
ไม่ต้องรีบ
อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันเป็นหัวฉีดอยู่แล้วใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น มา
เอามาสามคันครับ
เอาลงลงลงปุ๊บแล้วก็มันต้องปั๊ม
เส้นไหนบอกไม่ได้พี่เป็นเส้นลับ
มันต้องปั๊มปั๊ม
<laughs>
ปั๊มปั๊มอ่ะคือรถเนินดอยนะ
พี่เชษเจริญใจสวัสดีครับ
ถ้ามึงยกคันเร่งปุ๊บลงไปอย่าถอยแล้วอ่ะ
เอาเขามาบุกกันครับแม่นครับ <laughs> ทำทำ
มา
แปลงรถเสร็จครับ แปลงรถเสร็จก็เอามาครับ
มา ไอ้พอช่วยกันเอา
ดูครับเอา เอฟ ซี เขาช่วยกันเองครับ
ปีสตาร์ทแล้วปีดันมาเอารถลงนี่
ดูครับ
ไอ้พอดันต้นไม้
เขาจะได้รับเสื้อเขาก็ต้องมา
ไอ้พอดันต้นไม้อ่ะลูกมึงใส่เกียร์หนึ่งสตาร์ท
สตาร์ทไหลขึ้นเลย
สตาร์ท อ่าเปิดรอบหน่อย เปิดรอบ เปิดยาวหน่อยไอ้โยมมันตีอ่ะอ่าเปิดคันเร่งบ้ามา
ปั๊มมาเข้าห้องนี้ให้ได้ถ้าเข้าร่องนี้ได้จบถ้าเข้าร่องนี้ก็ค่อยไปตามร่องเลย
ถ้ามาถ้าอัดถ้าลงมาได้ถ้าขี่มาได้ลุกลงรถ
ลงรถแล้วก็ค่อยยูช่วยกัน
ลุกลงรถกัน
จะช่วยก็กระไรอยู่ครับ
ไอ้โยมมา
จะช่วยก็กระไรอยู่ครับ ลงรถก่อน
มึงต้องลงรถหนู
มันชันลงรถก่อน
ลงรถ เอาโอเคมาบังเข้าไป นี่คือทฤษฎีการขี่รถขึ้นเนินนะครับ
จะช่วยก็ได้ครับแต่ว่าต้องให้ช่วยกันก่อน
วันนี้เดินทางมาขี่ไกลนะครับวันนี้เดินทางมาขี่ถึงเชียงใหม่
เออ
ไอ้นุ๊กเยียขึ้นมือห้า
พี่พี่มาดึงช่วงหน้าดึงช่วงหน้าจบเลย
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
โอเคครับ
นี่คือเนินนะครับนี่คือ
ต้องสอนเทคนิคครับ ดึงช่วงหน้าเข้ามา
ไป
มา
ไป
ดึงมา เออดึงมา
ไป
ดึงมา
รอบรถมึงอะรอบรถมึงมีตั้งเยอะตั้งแยะไอ้นุ๊ก
อ่ะคิงกำไว้
ฮะ
คิงกำไว้
อ่ะมาครับ อ่ะต้อมกระเจดำทำการไล่สต่อ สำหรับพี่น้องครับ มาทำการรับรถครับหนึ่งคัน ไปนุกเอ้ย
ดึงล้อหลังมา
ไปนุกมานุกมา นี่ครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับทำการเก็บ record และเจ้าของมันจะกลับมาดูคลิปของมันตอนหลัง ไอ้นุกไอ้ห่าเอ้ยมึงนี่
ใจเย็นๆต้องรีบมันเหนื่อย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มึงเอาเสื้อเปล่า
เอาครับเอาครับ
ไอ้นุกพูดดีดิมึงเอาเสื้อไหมเอาเสื้อไหม
ไปก่อน
เอาเสื้อนะโอเคครับมาตั้งลำตั้งลำตั้งลำ
ไปก่อนที่ขี่รถอย่าให้มัน เราจะไปขี่มันเกิน
เอ้ยเดินทางมาไกล น่ะดูวิธีขี่ดูวิธีขี่ แบบนี้โอเคยัง เนี่ยโอเคใหญ่น้อง เนี่ยดูวิธี เอาไป มึงเห็นวิธีขี่ยังมึงมึงต้องบัมแบบนั้น บัมคันเร่งอ่ะบึ้มบึ้มมึงต้องเรียกครับ
ไม่ต้องไปใช้แรงขับรถอ่ะเหนื่อย
อ่ะขอบคุณเจี๊ยบบ้านลังน้ำ ไปมึงมึงมึงฟังของคุณไอ้นุกมึงไปสู้ก่อน มึงห้ามมึงห้ามเรียกครับมึงทำมึง
ขับอะไรครับขึ้นมาเลย ดูครับอีกสองคันข้างล่างครับสามคันกับ เจ้าสำนัก ที เค ดี ครับ มาครับ ทีนี้ อันนี้ บี เอฟ ไหม อันนี้ บี เอฟ ครับ
มาแล้วครับเบียร์เบียร์มาแล้ว
มาแล้วครับ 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 เอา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 เบรกเบรกดับเครื่องก่อน
คาดแบบนี้ละ
มันไม่ใช่มัน อย่างอี้คาดหมดเดี๋ยวใจเย็นพักก่อน พักก่อนอ่ะกำ
เรียกขึ้นมาแน่ๆเลยลูกพี่ผม
กำไว้กำไว้เดี๋ยวจะทำให้ดู
เอาละครับหนุ่มบีเอฟครับตอนนี้รถไม่มา
ดู ตายแล้ว
โอ้ได้ยินเสียงแล้วบึ้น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 ครับรถไม่ยอมวิ่ง
ไม่ครับ ปล่อยคาดไม่หมดครับ
อ๋อตั้งคัดใหม่ตั้งคัดใหม่ตั้งคัดใหม่เอาตั้งดีไอ้หนุ่มต้องตั้งคัดใหม่ดิ
ออกไปไกลดูกล้องอ๋อเขา
มึงตั้งคัดให้หนุ่มไหม
เดี๋ยวให้มันขึ้นก่อน
โอเค อ่ะมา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 ลุยมาข้ามมันต่อมา
ตึงเกินแล้วครับ
พี่ปล่อยเลยฮะ
ตึงแหละ
มาตึงมาตึงไอ้ว่ามันยีกันให้ฟังเดียว
ขี่นะขี่ไปคนเดียว
เฮ้ย
อะไร
อิด
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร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 
เหนื่อยมากเลย
ฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยอะไรพี่นี่แน่อยู่ อ่าโอเคไป มาได้แล้วครับพี่อย่าเลียค่าเยอะพี่ อย่าเลียค่าเยอะครับ เดี๋ยวข้าพี่จะหมด
คัดไม่กำก็ได้ครับ กำเฉพาะตอนต้องการแรงครับมาพี่
ถูกต้องเอาพี่ขึ้น
มาจับคนเดียวครับค่อยๆขึ้นไปครับ
ข้างในใจเย็น ลุกขึ้นดีๆ
ดูครับมาทีละคันครับ
เขาต้องเลียข้างนั่งสิ
เอาเขามาบุบไม่ใช่เราสบายนะครับขอบอก
เอา
เราก็ต้องช่วยอยู่ดีครับ ดูครับ ฮ่าฮ่าสบายครับ
ต่อไปครับ
สบายไอเนี่ยครับไอเนี่ยสบายสุดแล้วครับ
อาร์ อ้าวเค เค เอส อาร์ ขึ้นมา
มาเลย
มาเลย
กูว่าอยู่ข้างล่างนู่นมึงไปอยู่ล่างนู่นเลย ไปช่วยมันเลยพอแล้ว มาแล้วครับ มา นี่ขี่ สามสี่คันนี้ครับไม่เยอะครับ ดูครับคันเล็กครับเคสอาร์เล็กครับ ดูครับไม่ธรรมดาโหเปิดยกล้อ <laughs> เปิดยกล้อครับเคสอาร์เล็กครับ ไม่ธรรมดาครับ ดับเบิลยู อาร์ ไอ ครับผมว่าดูครับ ดูครับ โอ้โห ดับเบิลยู อาร์ กับ บี เอฟ ยังอายครับดู โอ้ย โอ้ย ไปแล้วครับ ผมจะรอไลฟ์สดเจ้าสำนัก ที เค ดี ครับ ผมจะรอสมน้ำหน้ามันครับ สวัสดีครับทุกท่าน ไอ้ต้อมยังไงก็ไม่รอดผมว่าเนินเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนินเนี่ยเนินเนี่ยผมว่าโดนแน่ครับมันอะรอดูครับ รอดูตอนมันล้มครับรอสมน้ำหน้ามันครับ ผมจะรอชม ที เค ดี ล้มให้เราดูครับ ผมว่าเนินข้างล่างนะผมไปดูมันจบตรงนั้นแหละครับขึ้นไม่ถึงสิบเมตรหรอกผมว่า ถ้าผมพูดอย่างนี้นะครับมันจะถึงปลายครับแต่ถ้าผมบอกว่ามันเก่งนี่นะครับมันจะถึงตรงเนี้ย ถึงตรงเนี้ยถ้ามันเก่งนะครับ ต้องดูถูกมันไว้ครับมันจะได้มีแรงกดดัน ไม่มันมันขึ้นไม่ถึงครับ ใจเอ้ย เสียเวลาดิ ยังไม่ถึงไหนเลยครับ แค่เริ่มเนินแรกครับ สวัสดีครับทุกท่าน โอ้คนดูก็เยอะนะนี่ สวัสดีครับทุกท่าน ไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยเนื่องจากว่าช่วยเขาอยู่ เอาละครับเจ้าสำนักจะล้มให้เราโชว์ให้เราดูครับ เจ้าสำนัก ที เค ดี ดูครับ ช่างกู เอ พี ไอ <laughs> ไปชวนมาดิพี่มาเลยบินมาเลยอ่ายังอยู่ยังอยู่ผมบอกแล้วครับมันจะถึงตรงนี้ <laughs> ดูครับ สวัสดี อย่างน้อยมันก็ไม่ล้มโชว์ให้เราดูครับ แต่ยังไม่สุดแต่ยังไม่สุด อ่ะ เอาแล้วโอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ จะไปแล้วครับเพราะว่า เดี๋ยวจะค่ำก่อนเดี๋ยวออกป่าไม่ทันครับ ทุกคนขึ้นไปหมดละ ต้นขุยไทยสวัสดีครับสวัสดีครับน้องต้น เทพต้นครับ โอ้ เหนื่อย ตามไปทันไหมเนาะ ถ้าอยู่แถวแม่ริมทันอยู่ครับเพราะว่าคนที่มาด้วยก็ไม่ใช่ คนที่มา มาด้วยก็ไม่ใช่สายโหดครับ ผมนะครับเหนื่อย ผมนะครับเหนื่อย ช่วยทุกคันครับ โอ้ ดูครับ เอฟ ซี มาจากจังหวัดตากครับ ใจสู้ครับไปไปเลยครับต่อเลยโอเคขอสิ้นสุดเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชัย โอ้เหนื่อยครับ ถ้าไม่ตอบก็ขออภัยนะครับเนื่องจากว่า เขาไปหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวตามเขาไม่ทันสวัสดีครับ